ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 1 ผู้ขอรับการประเมิน นายศรายุทธ วุฒิเสน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษา ประวัติการศึกษา นายศรายุทธ วุฒิเสน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา ชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2540 ที่โรงเรียนจำปาโมงวิทยาคาร อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานสามัญศึกษาอุดรธานี บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 ที่โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษา อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ปัจจุบันอายุราชการ 23 ปี 10 เดือน การอบรมเพื่อพัฒนาตนเองในรอบ 6 เดือน ได้ผ่านการทดสอบความรู้เกี่ยวกับโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูน ได้ผ่านการทดสอบความรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูน ได้ผ่านการอบรมออนไลน์ โอเบก 2021 การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ยุคปกติใหม่ มุมมองของผู้บริหาร นักวิชาการ และครู ในหัวข้อ การจัดกิจกรรมการเรียนออนไลน์ ตามแนวคิด Gamification และการวัดและประเมินผลสำหรับการเรียนออนไลน์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ผ่านการอบรมออนไลน์ OBEC 2021 การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ยุคปกติใหม่ มุมมองของผู้บริหาร นักวิชาการ และครู ในหัวข้อ การส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ด้วยสื่อวิดีโอออนไลน์ และห้องเรียนกลับด้านด้วยวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เข้าร่วมการอบรมออนไลน์ โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งเลื่อนวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1 ผลการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของนายศรายุทธ วุฒิเสนมีดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการประชุมคณะครู ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3 ปี และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรทวิศึกษา วิชามินิฟาร์ม คลินิกแก้ศูนย์รมศ. ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ ความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมการจัดทำสื่อ นวัตกรรม การใช้แอปพลิเคชันสอนออนไลน์ นำสู่การแก้ปัญหา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน มีการนิเทศติดตามประเมินผล ทั้งการนิเทศปกติ และนิเทศออนไลน์ เพื่อปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิผลอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมคณะครูเพื่อสร้างความตระหนักในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย มีกิจกรรม PLC จัดทำสื่อ นวัตกรรมต่างๆ และนำสู่การปฏิบัติด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ผู้บริหารนิเทศติดตาม คุณครูมีการวัดผลประเมินผล และสรุปอย่างมีระบบ ด้านการบริหารงบประมาณ มีการประชุมเพื่อวางแผนและจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี การใช้จ่ายงบประมาณประจำปี เพื่อให้สอดคล้องกับโครงการประจำปี และสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และติดตามตรวจสอบ การใช้งบประมาณให้เป็นไปตามระเบียบการเงินการพัสดุ สรุปรายงานผลปฏิบัติงานประจำปี ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี เป็นประจำทุกปี มีการวางแผนระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย อาทิ การสนับสนุนจากปตท.สผ.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และระดมทรัพย์จากการจัดกิจกรรมภูฝอยลมมินิมาราธอนครั้งที่ 9 รวมถึงการขอสนับสนุน โต๊ะ และเก้าอี้ จากโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ สหวิทยาเขตรักอุดร ด้านการบริหารงานบุคคล มีการจัดทำแผนบริหารงานบุคคล วางแผนอัตรากำลัง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สถานศึกษา ส่งเสริมด้านการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ต่อต้านการทุจริต และส่งเสริมให้ครูเข้าอบรมพัฒนาความรู้ ความสามารถตามวิชาเอกของตน และพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ เช่น การจัดทำสื่อการเรียนการสอน นวัตกรรมการศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมครูเข้ารับการประเมิน การขอมี ขอเลื่อนวิทยาฐานะของตนเอง ในช่วงเปลี่ยนถ่าย รูปแบบการประเมินว17 ว21 และว9 อีกทั้งมีการสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากร ในรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการจัดทำแผนการใช้สถานที่ การปรับปรุงภูมิทัศน์ จัดการสิ่งแวดล้อม การดูแลสถานที่ เขตรับผิดชอบ และการจัดห้องเรียนในอาคารเรียนทั้ง 3 อาคาร ให้เหมาะสมกับธรรมชาติของวิชา และจัดห้องเรียนเพื่อรองรับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับครูและนักเรียนในโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง เพื่อกำหนดแนวทางและดำเนินการจัดทำโครงการต่างๆในโรงเรียน และโครงการที่ชุมชนมีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการทวิศึกษา โครงการมินิฟาร์ม โครงการสิ่งแวดล้อม โครงการวิ่งมาราธอน โครงการผ้าป่าเพื่อการศึกษา โครงการกีฬาครูโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งลุ่มน้ำปาวตอนบนครั้งที่ 24 หรืออัปโปเกม โครงการแจกผ้าห่มร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โครงการหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ เป็นต้น นอกจากนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน หัวหน้าหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นอย่างดี ประเด็นที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การวางแผนและกระบวนการการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีการวางแผนกระบวนการทำงานตามโครงสร้างการบริหารงานในสถานศึกษา โดยมีการประชุมฝ่ายบริหาร กำหนดแนวทางการบริหารจัดการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นย้ำในเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม มุ่งเน้นการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และสร้างนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำโครงการคลินิกแก้ศูนย์รมศ.ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี จนสามารถแก้ปัญหานักเรียนติดศูนย์รมศ.ได้มากกว่า90%มีการปรับปรุงหลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและยุคไทยแลนด์ 4.0 โดยเพิ่มรายวิชามินิฟาร์มเข้าไปในหลักสูตรสถานศึกษา ริเริ่มเรื่องการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยบริหารจัดการ เช่น การสอนออนไลน์ การนิเทศออนไลน์ การเยี่ยมบ้านออนไลน์ รวมถึงการเตรียมการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง หรือว9 เป็นต้น ประเด็นที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผลงานนักเรียนปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ การเขียนเว็บเพจ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันอากาศยานเครื่องบินบังคับวิทยุ ประเภทพิชิตเป้าหมาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวโปงลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา รางวัลเหรียญทองการแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ นักเรียนเรียนรวม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันแฮนด์บอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ระดับประเทศ ที่กรุงเทพมหานคร ผลงานยอดเยี่ยมระดับสถานศึกษา ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ SCQA ได้รับรางวัลโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ได้ผ่านการประเมินโรงเรียนของสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศ.รอบ 3 ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว Best Practice กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้มินิฟาร์ม Best Practice การดำเนินงานตามพระราโชบาย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้รับรางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่น โรงเรียนปลอดขยะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี จากที่กล่าวมาข้างต้น เป็นผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนหนองแสงวิทยศึกษา ตลอดระยะเวลา 6 เดือน โอกาสนี้ใครขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่าน ได้โปรดให้การชี้แนะในการทำงานเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง ให้บังเกิดผลดีต่อนักเรียนและโรงเรียนสืบไป ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง